ยังไม่มีใครดู สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับ ทดสอบทุเรียน ว่าระหว่างชั่งเนื้อกับชั่งลูก อันไหนมันจะคุ้มกว่ากัน นี่วันนี้เราไปได้ทุเรียนมาสองลูกนี้ น้ำหนักก็โลกว่าๆอันนี้เขาชั่งลูกมานะครับ เราเอามาทั้งลูก ลูกหนึ่งโลกว่าๆเราจะมาเปรียบเทียบกันวันนี้ระหว่างชั่งเนื้อกับชั่งลูก ทางร้านเขาขายชั่งลูกโลละหนึ่งร้อยเก้าบาท แต่ถ้าชั่งเป็นเนื้อแกะมาแต่เนื้ออย่างเดียวชั่ง ก็โลละสามร้อยห้าสิบ ตกขีดละสามสิบห้าบาท วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าสองอย่างเนี้ยอันไหนมันจะคุ้มกว่ากัน โดยเราซื้อมาสองลูกราคาสามร้อยสี่สิบแปดบาท เดี๋ยวเรามาดูตาชั่งกันนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูตาชั่งกันนะครับ นี่สองลูกนี้ น้ำหนักอยู่ที่สามโลสอง สามร้อยสี่สิบแปดบาท ตาชั่งตรงกับที่ร้านเลยนะครับ สีเนื้อก็นี่ให้ทางร้านเขากรีดมาให้ดู เป็นสีเนื้อหนึ่งนะครับ สีเหลืองจัดเลย กรอบนอกนุ่มในกำลังทาน ลูกนี้ก็เหมือนกัน ให้เขากรีดมาให้ดูแล้ว เปลือกทุเรียนบางมาก วิธีการเลือกทุเรียนให้ถูกใจนะครับ อันดับแรกเราต้องดูที่หนามก่อน ถ้าหนามที่ทีแบบนี้เปลือกจะบางครับ และเนื้อก็จะดี เดี๋ยวเรามาแกะทดสอบกันเลยนะครับ ว่าระหว่างชั่งเนื้อกับชั่งลูก อันไหน คุ้มค่ามากกว่ากัน มาปอกทุเรียนกันครับ สองลูกนี้น้ำหนักสามโลสองนะครับ ลูกนี้ลูกที่สอง เราจะยังไม่ปอก เราจะมาปอกลูกนี้ก่อน ลูกที่สีเนื้อหนึ่งเลย เข้มใกล้หมดแล้วนะครับ ทุเรียนหมอนทองฤดูกาลภาคตะวันออก ใครที่ยังไม่ได้กินได้ชิมก็เร่งมือกันหน่อย เป็นผลไม้ที่มีความนิยมสูงโอ้อุ้ย <laughs> นี่ครับ อันนี้ไม่ได้โชว์จะโชว์เหนือหรือโชว์เก่งอะไรนะครับ หาถุงมือไม่เจอ ไปใช้วิธีการปอกด้วยมือเปล่าอย่างความด้วยความระมัดระวัง นี่แค่ตัวแรกมาปุ๊บ ทุเรียนนี้ก็เนื้อพอดีทานนะครับ ไม่ถึงกับแข็งมาก แล้วก็ไม่นิ่มจนเกินไป นี่ครับ นี่ อันนี้พูแรกนะครับที่เราปอก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าปอกครบหมดแล้ว เราจะได้เนื้อเท่าไหร่ จะคุ้มกับที่เราซื้อมาโดยการชั่งลูกไหม สองลูก สามร้อยสี่สิบแปดบาท อันนี้นะครับ นี่สีเนื้ออย่างนี้เลย นี่ โอ้ยร่วงร่วง ใครชอบทุเรียนนะครับ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ชอบเนื้อไหน ชอบพันธุ์อะไร ทุเรียนมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ หนึ่งภูผ่านไปครับท่านผู้ชม มาดูภูต่อไปครับ วิธีการปอกก็ดูนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีประสบการณ์ด้านการปอก ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ช่องทางในการเลือก ดูวิธีการปอกก็หลายช่องทาง ทาง YouTube นี่ก็มี ทางเพจ Facebook ทาง Google สามารถค้นหาข้อมูลวิธีการปอกได้ เราไปซื้อถ้า ไม่อยากให้เขาปอกให้ ไม่อยากให้เขาสัมผัสเนื้อทุเรียนของเรา เราก็ เลือกซื้อมาเป็นลูก แล้วก็เอามาปอกเอง นะครับ เราจะเก็บทุกส่วน อันนี้เป็นภูที่สองนะครับ ที่เราจะปอกของลูกแรก แค่ภูเดียวก็ น้ำหนักปลาเข้าไป สองขีดกว่าแล้วครับท่านผู้ชม สองขีดกว่า สองขีดกว่านี่ก็เจ็ดสิบกว่าบาทแล้ว ถ้าให้ผมเดานะ ผมว่า ถ้าเป็นทุเรียนเปลือกบางแล้วเราซื้อมาเป็นลูกอะ โอกาสคุ้มสูงมาก นี่ เราจะปอกมันอย่างที่ร้านเขาปอกเลยนะครับ ร้านนี้เขาขายเนื้อ ขีดละสามสิบห้าก็คือโลละสามร้อยห้าสิบชั่งแต่เนื้อ อันนี้เป็นภูที่สองของลูกแรกนะครับ นี่ ได้เนื้อออกมาอย่างนี้แล้ว ป๊าบ นี่ครับภูที่สองลงไปแล้ว สองภูรวมกันตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ สามขีดครึ่งนะครับท่านผู้ชม สามขีดครึ่ง ต่อไปจะเป็นภูที่สาม สี่ ห้า ทุเรียนที่ผมเลือกมาเนี่ย ด้วยประสบการณ์ที่ผมมีอ่ะผมมั่นใจว่า เป็นทุเรียนที่สวยระดับหนึ่งเลย เพราะว่ามีครบห้าภูนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วที่เป็นสาวกทุเรียนนะครับ โดยเฉพาะหมอนทอง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็น ผลไม้ยอดนิยม ช่วงเที่ยงๆแบบนี้อากาศร้อนๆแบบนี้ทานทุเรียนครับ มาดูวิธีการปอกคร่าวๆไปก่อน วันนี้เราจะมาคลิปนี้เราจะมาเทสนะครับ ว่าการซื้อทุเรียนโดยชั่งทั้งลูกกับ ชั่งแบบแกะเนื้ออันไหนคุ้มกว่ากัน จริงๆแล้วเงื่อนไขเนี่ยมันวัดกลับไม่ได้ทุกกรณีนะครับ แต่สมมติว่าเราไปเจอทุเรียนเปลือกหนา การซื้อชั่งเนื้อก็จะคุ้มค่ากว่า การชั่งทั้งลูก แต่ถ้าเราไปเจอทุเรียนเปลือกบางแบบเนี้ย การซื้อทั้งลูกมาแล้วมาแกะเนื้อ มันจะคุ้มกว่าการที่ชั่งทั้งเนื้อ เป็นแบบขีด นี่ครับ อันนี้ภูที่สามครับ นี่ภูที่สาม เนื้อเหลืองเชียว เราจะใส่ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนท้ายกัน สองลูกนี้เราซื้อมา สามร้อยสี่สิบแปด บาท ซึ่งทางร้านเขาขาย ชั่งแต่เนื้อโลละ สามร้อยห้าสิบ สองลูกนี้ถูกกว่าชั่งเนื้อ หนึ่งโล สองบาท เพราะชั่งเนื้อ สามร้อยห้าสิบ ชั่งลูกเราซื้อมา สามร้อยสี่สิบแปด บาท แต่เราจะกลับมาพิสูจน์กันดูว่าที่เราซื้อมา สองลูกเนี่ย ชั่งแต่ชั่งทั้งลูกเนี่ย พอเรามาแกะเนื้อแล้วอ่ะ มันจะคุ้มกว่าการที่เราซื้อ แบบเนื้อ ชั่งแต่เนื้อหรือเปล่านะครับ หอมมากครับท่านผู้ชม หอม อันนี้เป็นภูที่สี่นะครับ ที่เราจะแกะ นี่ครับ จะหมุนกล้องไปดูไปดูคนรอกินหน่อยนะ คนรอกินนั่งชิวเลย นี่ครับภูที่สี่ นี
นี่ผู้ให่ญ่
อันนี้ภูใหญ่มากครับ อันนี้น่าเขาเรียกว่าน่าจะเป็นภูเอกของลูกนี้นะครับ นี่จะเป็นภูใหญ่ เปลือกก็ไม่ถึงกับบางจัด แต่ก็ไม่หนาจนเกินไป นี่ครับ พอได้ภูนี้มาปุ๊บเราก็จะ นี่ครับเนื้ออ้วนๆอย่างนี้เลย ภูที่สี่ลงไปแล้ว นี่ครับเปลือก เปลือก มา เรามาดูต่อ ลูกแรก ลูกนี้เป็นจะเป็นภูสุดท้ายของลูกแรกนะครับ คือภูที่ห้า เป็นทุเรียนที่คุ้มมาก ลูกเดียวมีห้าภูเลย ไซส์นี้เกรดนี้ ถ้าทุเรียนหนึ่งลูกมีห้าภู เขาจะตัดเกรดเป็น ไซส์สวยนะครับ คุณภาพเทียบเท่าส่งออกเลยทีเดียว ใครที่ปอกไม่เป็นนะครับ นี่ศึกษากันได้ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไร แต่ก็พอปอกได้ ส่วนใครมีวิธีปอกที่ดีกว่าก็แนะนำได้นะครับ พิมพ์มาแนะนำส่งข้อความมาคุยกันได้ครับ ผมอ่านทุกข้อความแล้วก็ตอบทุกข้อความเช่นเดียวกัน นี่ครับภูที่ห้าของลูกที่หนึ่ง โอ้โห เนื้อสวยมากเลยครับท่านผู้ชม เป็นไงครับ นี่ โอเค ภูที่ห้า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าลูกแรกหลังจากที่เราแกะแล้ว เราจะได้เนื้อเท่าไหร่ เดี๋ยวผมยกลูกที่สองออกก่อนนะ อันนี้เป็นลูกที่สอง นี่ มาเดี๋ยวเรามาดูดูลูกแรกกันนะครับ นี่ครับ สมมุติว่าถ้าเราซื้อโลละ อันนี้ผมชั่งเนื้อ ลูกแรกได้น้ำหนักอยู่ที่เจ็ดขีด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบกรัมนะครับ เพราะถ้าผมซื้อเป็นลูกจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยเก้าบาท ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนราคา ผมก็จะเปลี่ยนราคาเป็นขีดละสามสิบห้า ก็คือโลละสามร้อยห้าสิบบาท ลูกนี้เจ็ดขีด ราคาชั่งแต่เนื้ออย่างเดียว ราคาอยู่ที่สองร้อยหกสิบเก้าบาท เดี๋ยวมาดูอีกลูกหนึ่งถ้าชั่งรวมแล้ว มันจะคุ้มค่ากว่าชั่งแต่เนื้อที่ร้านสามร้อยห้าสิบบาทหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูการปอกลูกที่สองต่อนะครับ ปอกลูกที่สองกันต่อ อันนี้ทุเรียน
กินรวมกันเลยได้ไหม
ได้ครับ นี่ครับวันนี้ลูกแรก นี่ครับ อันนี้ลูกที่สองเปลือกก็ หนากว่าลูกแรกนิดนึง แต่เนื้อก็ใกล้เคียงกัน เทียบเท่าเนื้อชั้นหนึ่งเลย แต่ก็ยังไม่เหลืองจัดมากนะครับ ลูกนี้จะไม่สวยเท่าลูกแรกนะครับ นี่จะมีแค่หนึ่งภู สองภู สามภู ส่วนภูที่สี่ที่ห้านี้จะเป็นภูรองครับ ภูเล็กเลย ก็ถือว่าไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ ไซส์นี้จะ ตัดเป็นตกไซส์ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มปอกกันเลยครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็สำหรับไลค์สองไลค์ที่เพิ่งกดให้ อื้อหือ เอาภูแรกก่อนครับ ภูที่สองเอาไว้ก่อน ภูแรก นี่อวบๆอ้วนๆอย่างนี้เลย มา เราแกะเปลือกเขาออกกันครับ อือหือลูกนี้รู้สึกเหมือนจะสุกกว่าลูกแรกนะครับ สีเนื้อเขาจะจัดมากกว่าลูกแรกหน่อย นี่ เป็นไงครับ เนื้อสวยมากเลยไหม
เปลือกบางอยู่
เปลือกบางอยู่ครับ ใช่ ติ่งเล็กติ่งน้อยอย่างนี้ผลไม้มีราคานะครับ เราก็จะไม่ทิ้งขว้างเขา นี่ พูแรกของลูกที่สอง ลูกนี้ถือว่าเนื้อกรอบนอกนุ่มในนะครับ เนื้อพิมพ์นิยม นี่ครับ สังเกตดูกรอบนอกนุ่มใน อันนี้ยังเป็นฉีกๆอยู่เลย ว้าย เรียนร่วง โอเคครับ อยู่แล้ว อยู่แล้ว อย่างที่บอกไปครับ ผลไม้ประเภทนี้มีราคา เพราะฉะนั้นในส่วนที่ติดเปลือกอยู่ ถ้ามันเป็นเนื้อ เราก็จะไม่ควรทิ้งขว้างเขานะครับ บางร้านนี่ ถ้าเป็นเศษแบบนี้ เขาเลือกที่จะทิ้ง โดยที่ไม่เอาใส่ให้ลูกค้าเลยนะครับ แต่เราไม่ เราจะให้ลูกค้า รักษาสิทธิ์ให้ลูกค้าเต็มที่ครับ มาครับ มาพูที่สองกันต่อครับอืม ครับ อันนี้พูที่สองครับ ใกล้แล้วครับ เราใกล้จะรู้ความจริงแล้วครับ ระหว่างชั่งเนื้อกับชั่งลูก อันไหนคุ้มค่ากว่ากัน มาตามลุ้นตามชมไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมหนึ่งคน สองคนที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วสำหรับไลค์อีกสามไลค์ด้วย เข้ามาพิสูจน์กันครับ วันนี้ทุเรียนชั่งเนื้อกับชั่งลูก อันไหนคุ้มค่ามากกว่ากัน ตอนนี้ผมซื้อชั่งลูกมาโลละหนึ่งร้อยเก้าบาท สองลูกสามร้อยสี่สิบแปดบาท แต่ถ้าเป็นชั่งเนื้อทางร้านขายโลละสามร้อยห้าสิบ เราจะไปพิสูจน์กันว่าที่เราซื้อมาสามร้อยสี่สิบแปดบาท หลังจากที่เราแกะเอาแต่เนื้อแล้ว ชั่งอีกทีนึง มันจะมีมูลค่าเท่าไหร่ จะคุ้มค่า หรือว่าจะมากกว่าสามร้อยห้าสิบ ที่ทางร้านเขาขายชั่งแต่เนื้ออย่างเดียวหรือเปล่า อันนี้เป็นภูที่สองของลูกที่สองนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ครับแค่นี้ก็เกินแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> อันนี้ก็โลสองขีดแล้วครับ แล้วมันยังเหลืออีกสองภูครับนี่ นี่ครับ อันนี้เป็นภูใหญ่ของลูกที่สองนะครับ ปกติแล้วผมก็เป็นพ่อค้าด้วยนะครับ แต่ช่วงนี้ ไม่ได้ขายแล้ว เนื่องจากทำงานประจำ นี่ครับ เดี๋ยวเม็ดเล็กเราจะแกะที่หลังนะครับ อันนี้เป็นไลฟ์เฉพาะกิจเลยนะครับท่านผู้ชม เรา <laughs> ด้วยความที่ว่า วันหยุดแล้วก็อยากกินทุเรียน อากาศก็ร้อนมาก พอเห็นเขาโพสต์ว่าราคาโลละร้อยเก้าบาท ชั่งเนื้ออย่างเดียวโลสามร้อยห้าสิบ ก็ออกไปกันโดยที่แบบ ไม่ได้ตั้งใจ มุ่งหน้าไปหาร้านทุเรียนเลย นี่ครับ ก็เลยได้มาเป็นแบบ ชั่ง เนื้อ นี่เป็นภูสุดท้ายแล้วครับ แมงมันก็จะเริ่มตอมนะครับ ผมต้องรีบแกะแล้ว เพื่อที่จะได้พิสูจน์ความจริงกันว่า ผมคุ้มหรือเจ้าของร้านขายผลไม้คุ้มนะครับ อันนี้เราเลือกที่จะเอามาเป็นลูกแล้วมาปอกเองเลย ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ปีนี้ได้ทานทุเรียนกันไปมากน้อยขนาดไหน คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ และอร่อยหรือไม่อร่อยถูกใจไม่ถูกใจยังไง เจอปัญหาอะไรกับการกินทุเรียนปีนี้บ้าง มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ เด็กๆน้องๆหนูๆที่ดูอยู่นะครับ มีดเป็นของมีคม ทุเรียนมีหนามแหลมคม ในการปอกหรือ แกะทุเรียนต้องอยู่ในความ ระมัดระวังและอยู่ภายใต้ความควบคุมของผู้ปกครองนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอันตราย นี่อันนี้ภูเล็ก ก็ยังพอมีเนื้อแต่เราใส่ไปก่อน นี่ครับ หมดแล้วครับ ตอนนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่า ทุเรียนสองลูกหลังจากแกะเนื้อออกมาแล้ว เราชั่งแต่ลูกหนึ่งอะไรนะสามร้อยสี่สิบแปดบาทสองลูกนี้นะครับ หลังจากที่แกะเนื้อแล้วเดี๋ยวเราลองชั่งดู ถ้าเป็นที่ร้านเขาจะขายโลละ สามร้อยห้าสิบ จะชั่งดูนะครับ นี่ครับ โลละสามร้อยห้าสิบ ขีดตกขีดละสามห้า เดี๋ยวเรามาลองชั่งดูครับ นี่มาลุ้นไปด้วยกันครับ ทุเรียนสองลูกนี้จะได้เนื้อน้ำหนักเท่าไหร่ ถ้าเป็นที่ร้าน สามร้อยห้าสิบ น้ำหนักโลสาม ราคา สี่ร้อยหกสิบสอง บาท ซึ่งเราซื้อมา สามร้อยสี่สิบแปด บาท ถ้าเป็นทางร้านขายก็ สี่ร้อยหกสิบสอง เท่ากับว่าเราได้กำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง บาทครับท่านผู้ชม แสดงว่าลูกนี้เราซื้อมาเราได้กำไรเราคุ้มนะครับ แกะเนื้อออกมาแล้วเราได้เนื้ออยู่ที่หนึ่งโลสาม โลละสามร้อยห้าสิบ เป็นเงิน สี่ร้อยหกสิบสอง บาท ถ้าเราซื้อที่ร้านนี่แพงกว่า หนึ่งร้อยสิบสอง บาท ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ นี่ครับเนื้อทุเรียนสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจบการไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับ สรุปแล้วทุเรียนถ้าซื้อเป็นลูกหรือซื้อชั่งเนื้อก็ต้องดูเปลือกทุเรียนว่าหนาหรือบาง ถ้าจะคุ้มหรือไม่คุ้มก็ขึ้นอยู่กับความหนาของเปลือกนะครับ แกะเนื้อออกมาได้มากน้อยขนาดไหน ถ้าซื้อเป็นเปลือกหนา แนะนำว่าให้ซื้อเป็นแกะเนื้อที่ร้าน แต่ถ้าซื้อเปลือกบางแนะนำให้ซื้อเป็นลูกแล้วมาปอกเองครับ หรือให้ทางร้านปอกให้ก็ได้ถ้าเขาจะปอก จะได้ถูกใจ คลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับผู้รับชมแล้วก็ติดตามรวมถึงกดไลค์ด้วยนะครับ ขอตัวไปทานทุเรียนก่อนครับ สวัสดีครับ